สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกาแฟนมนะครับที่เจอใน 7-Eleven นะครับก็จะมีบางตัวที่ ดื่มอยู่เป็นประจำนะครับเวลาที่รีบๆแล้วต้องไปซื้อของ ในเซเว่นทานนะครับนะแล้วก็ไม่ได้ทำกาแฟทานเองที่บ้าน คือถ้าเราไปซื้อตามร้านดังๆ เช่น Starbucks เนี่ยมันก็จะราคาแพงเนาะทีนี้ก็จะมีทางเลือกนะครับ สี่ตัวเนี้ยที่รสชาติมันค่อนข้างโอเค คล้ายๆกับเราไปนั่งทานกาแฟในคาเฟ่นะครับหรือว่ากาแฟใน Starbucks ทีนี้ สี่ตัวนี้มันเหมือนหรือมันต่างกันอย่างไรนะครับ 3 ตัวเป็น Latte นะครับ นะ Tokyo Cuppa เนี่ย เป็น Latte นะครับ นะเป็นกาแฟคั่วบด เนาะแล้วก็อันนี้ก็เป็น Signature Latte นะครับ อันนี้เขาไม่ได้บอกว่าเป็นกาแฟคั่วบดหรือเปล่านะครับ แต่เขาบอกว่าเป็นสกัดนะครับ นะเป็นกาแฟสกัด แล้วก็ Latte Arabus นะครับ อันนี้เป็นกาแฟคั่วบดเหมือนกันนะครับ ส่วน Café au lait นะครับของอายิโนโมโตะนะ Blendy นะครับ ตัวนี้จะเป็นกาแฟแบบ drip นะครับ เป็นคั่วบด แต่ว่าเขาบอกว่าใช้วิธี drip นะ รสชาติจะ อ่อนกว่าทุกตัวนะครับ 3 ตัวเนี่ยที่เป็น Latte นะครับจะค่อนข้างกลมกล่อม นะคือมันต่างกันยังไง จริงๆมันก็คล้ายๆกันนะครับ แต่ว่า Latte เนี่ยมันจริงๆมันคือกรรมวิธีการทำใช่ไหมมันคือกาแฟผสมนมเหมือนกัน เนาะแต่ว่า Latte เนี่ยเป็นชื่อเรียกจากประเทศอิตาลีนะครับนะ คนอิตาเลียนเนี่ยจะทานกาแฟที่เรียกว่า Café Latte นะครับส่วนคำว่า Latte เนี่ยถ้าเราไปสั่งเฉยๆที่อิตาลีเนี่ย เราจะได้นมมา นมเฉยๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องไปสั่งว่า Café Latte เนาะส่วน au lait นะครับชื่อมันค่อนข้างดูแล้วแบบ ฝรั่งเศสนะเพราะว่ามาจากฝรั่งเศสนะครับนะแต่ที่ต่างกันเลยก็คือ 3 ตัวของ Latte นะครับ จะใช้กาแฟเอสเปรสโซ่นะครับ นะผสมกับนมนะครับแล้วก็ต้องเป็นนมที่เป็น steam milk เนาะก็คือเป็นฟองนม หรือว่าเป็นนมที่มาจากไอร้อนอะไรเงี้ยนะครับ อ่ะแต่ว่า Café au lait เนี่ยกรรมวิธีเขาบอกว่าทำได้หลายหลายอย่าง เนาะจะเอามาผสมกับนมอย่างไรก็ได้นะครับนะแล้วกาแฟก็คือเป็นกาแฟ ที่ ไม่ได้หมายถึงเอสเปรสโซ่นะครับ ทีนี้วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบนะครับสำหรับคนที่ต้องการลดความอ้วนหรือคนที่ควบคุมน้ำตาล ควบคุมไขมันเนี่ย จะเหมาะกับตัวไหนมากกว่ากันเนาะถ้าเราอยากจะทานกาแฟนมนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาดูcontent ไขมันนะครับในแต่ละตัวเนาะ น้ำตาลนะครับ Caffeine ด้วยนะครับเผื่อใครที่ อยากจะได้ Caffeine น้อยๆนะครับ นะ อาจจะมีปัญหาในการนอนนะครับเราก็จะมาดูแคลอรี่ด้วยนะครับ นะว่าตัวไหนแคลอรี่ มากกว่ากันนะแล้วก็แคลอรี่จากไขมันเท่าไหร่นะครับ โอเคเรามาเริ่มที่ตัว Tokyo Cuppa นะครับจาก UCC นะตัวนี้มีไขมันที่ 1 กรัมเท่านั้นนะครับเป็นไขมันอิ่มตัวที่ 0.5 กรัมเนาะส่วนน้ำตาลเนี่ยก็จะมี น้ำตาลอยู่ 12 กรัมนะครับ แล้วก็ Caffeine เนี่ยนะครับ เขาบอกว่าจะมีอยู่ประมาณ 52 ต่อ 100 มิลลิกรัม เนาะก็คือตัว ขวดเนี่ยนะครับ 250 มิลลิกรัมนะก็คำนวณออกมาแล้ว Caffeine ก็จะประมาณ 125 มิลลิกรัมนะครับ ส่วนแคลอรี่ก็คือ 70 kcal นะครับเป็นแคลอรี่จากไขมัน 10 kcal เท่านั้นเนาะ ก็ค่อนข้าง อยู่ในกลุ่มน้อยนะครับหมายถึงไขมันและน้ำตาลนะครับ ก็จะเป็นทางเลือกที่ดีเนาะสำหรับคนที่ต้องการคุมไขมันและน้ำตาลนะครับ เรามาดูต่ออันต่อมานะครับอันนี้คือ True Coffee Signature Latte นะครับ ตัวนี้นะครับจะมีไขมัน อยู่ที่ 5 กรัมนะครับแต่ว่าเป็นไขมันอิ่มตัวเนี่ย 4 กรัมไปแล้วนะครับ ค่อนข้างเยอะเนาะนะครับ ด้วยน้ำตาลที่เขามีเนี่ยคือ 15 กรัมนะครับนะขนาดก็เพียง 200 มิลลิลิตรนะครับ Caffeine 43 ต่อ 100 นะครับมิลลิกรัมแล้วก็ แคลอรี่นะครับ150 กิโลแคลอรี่นะซึ่งเป็นแคลอรี่จากไขมันเนี่ยถึง 45 กิโลแคลอรี่ด้วยกันค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้อาจจะไม่เหมาะกับคนที่คุมน้ำตาลแล้วก็ลดความอ้วนสักเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูตัวอื่นเนาะ Café au lait นะครับของอายิโนโมโตะ Blendy นะครับ ตัวนี้นะครับจะมีไขมันอยู่ที่ 1.5 กรัมนะครับแล้วก็เป็นไขมันอิ่มตัวที่ 1 กรัมนะครับพอมาเทียบสัดส่วนแล้วนะครับไขมันของตัวเนี้ย อายิโนโมโตะ Blendy กับ Tokyo Cuppa เนี่ย พอๆกันนะครับ แล้วก็น้ำตาลนะครับอันนี้ก็ 14 กรัมนะครับ14 กรัม แล้วก็ Caffeine นะครับ35 ต่อ 100 มิลลิกรัมนะครับก็ไม่เยอะมากเนาะนะครับส่วนแคลอรี่นะครับ90 กิโลแคลอรี่นะครับซึ่งมีแคลอรี่จากไขมันประมาณ15นะครับ15เท่านั้นเอง มาดูอันสุดท้าย อาราบัสนะครับ Latte อาราบัสนะตัวนี้จะมีไขมันอยู่ที่ 4.5 กรัมนะครับเป็นไขมันอิ่มตัว 3 กรัม น้ำตาล 16 กรัมน้ำตาลเยอะสุดเลยนะครับนะแล้วก็ขนาดเพียง 200 มิลลิลิตรนะครับส่วน Caffeine จะอยู่ที่ 45.5 นะครับต่อ 100 มิลลิกรัมซึ่งคำนวณออกมาก็จะประมาณ 90 นิดๆนะครับ เนาะ แล้วก็แคลอรี่ก็จะสูงถึง 130 กิโลแคลอรี่นะครับซึ่งเป็นแคลอรี่จากไขมันเนี่ย 40 กิโลแคลอรี่ เมื่อเทียบปริมาณและสัดส่วนแล้ว 2 ตัวนี้ก็คือ อ้วนนะครับ โอเค เราจะมาเรียงลำดับ จากน้ำตาลเยอะสุดก่อนนะครับ น้ำตาลเยอะสุด นะก็คือ Latte Arabus นะครับ ตัวนี้เลย น้ำตาลเยอะสุดนะครับ True Coffee รองลงมานะครับ Tokyo Cuppa กับ Blendy เนี่ยพอๆกัน เพราะฉะนั้นถ้าคุมน้ำตาลเนี่ยนะครับเราไม่อยากได้น้ำตาลเยอะมากเนี่ย ก็แนะนำ2ตัวนี้ แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ต่างกันมากเนาะ4ตัวนี้นะครับ ก็คือ 16 15 16 15 14 และ 12 กรัม เรียงๆกันมานะครับ ต่อไปเราจะมาเรียงลำดับไขมันเยอะสุดนะครับ จริงๆ2ตัวนี้พอๆกันให้ True ไว้ก่อนแล้วกัน True ดูเยอะสุดนะครับ แต่ว่าจริงๆก็พอๆกันนะครับ แล้วก็2อันนี้ก็เหมือนเดิม ตัวนี้ไขมันและน้ำตาลน้อยสุดนะครับ โอเค ทีนี้เราจะมาดูแคลอรี่นะครับแคลอรี่ก็ไม่ต่างเลยเซตนี้เลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ True กับ Latte Arabus True กับ Latte Arabus นะครับ แคลอรี่เยอะสุด นะ150 130นะแล้วก็เป็นแคลอรี่จากไขมันเนี่ยสูงมากเลยนะครับ45แล้วก็40ส่วน2ตัวนี้เนาะแคลอรี่น้อยนะครับ ไม่ถึง100ครับ70 90นะครับเป็นแคลอรี่จากไขมันเนี่ยเพียง10เนาะอันนี้10แล้วก็อันนี้15นะครับเท่านั้นเองนะ ทีนี้ Caffeine เยอะสุดตัวไหนเอ่ยตัวนี้นะครับ Caffeine เยอะสุด Tokyo Cuppa มาที่1เลยนะครับ เนาะ ทานแล้วนอนหลับลำบากนะครับไม่เหมาะกับคนที่นอนหลับยาก บอกเลยนะครับเพราะว่าส่วนตัว ก็ชอบรสชาตินะครับ พูดถึงตัวที่แบบอ้วนน้อยแต่รสชาติดีก็คือตัวนี้เนาะแต่ข้อเสียก็คือ Caffeine มันเยอะนะครับเยอะมากนะ125มิลลิกรัมประมาณนี้นะครับทั้งขวด เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาทานก็อาจจะทานครึ่งขวด เนาะ นะครับจะได้นอนหลับ ต่อมาก็จะเป็นอาราบัสนะครับ อาราบัสแล้วก็ Blendy นะครับสำหรับ Caffeine เนาะ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็จะเป็น True Coffee นะครับ Caffeine จะน้อยสุดนะครับแต่ก็อย่างที่บอกเนาะ มันอ้วนสุดนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนะครับสรุปเลยนะเหมาะกับคนที่ลดความอ้วนนะครับแต่ว่ารสชาติก็จะสดชื่นไม่ค่อยกลมกล่อมเท่าไหร่นะครับตัวนี้นะครับ Blendy Café au lait แต่ถ้า อยากได้รสชาติดีนะครับแล้วก็คุมน้ำหนักไปด้วย Tokyo Cuppa อาจจะโอเคกว่า แต่ Caffeine เยอะนะครับนอนไม่หลับอันนี้คำเตือน เนาะส่วนตัวนะครับที่ชอบ ไม่อยากจะบอกเลย ส่วนตัวแล้วผมชอบอันนี้นะครับ พอมานั่งพิจารณา ไขมันและน้ำตาลเนี่ยเพิ่งจะได้มีโอกาสมานั่งพิจารณาจริงๆจังๆวันนี้เลยนะครับ ก็คิดว่าอาจจะต้อง เปลี่ยนมาทานตัวนี้บ่อยขึ้นนะถ้าจะต้องทานกาแฟที่อยู่ในร้านสะดวกซื้อนะครับ เนาะแต่ว่าอาจจะทานไม่หมดทั้งขวดนะครับก็แล้วแต่ชอบเลยนะครับ นะแต่ก็แนะนำนะครับ คุมน้ำหนักคุมน้ำตาลนะครับ Tokyo Cuppa แล้วก็ อายิโนโมโตะ Blendy Café au lait โอเคนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ จะได้ทำคลิปต่อๆไปมาให้ชมกัน